ครับ สวัสดีครับผมพบกับผมนะครับวายุนะครับ วันนี้เราก็ มีพระมาแนะนำเสนอให้ดูนะครับ ว่าท่านใดมีพระแบบนี้นะครับ ทางเรายินดีรับเช่าให้ราคาสูงนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับว่า วันนี้เคสเนี้ยเราได้พระอะไรมาบ้างนะครับ นี่นะครับ ให้ดูเหรียญแรกก่อนเลยครับ เป็นเหรียญหลักยอดนิยมของหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่นะครับ เป็นเหรียญเนื้อเงินเสมาสีเดียวนะครับ เป็นสีเหลืองนะครับ นี่นะฮะ มีแบบนี้นะครับ ผมยินดีรับเช่านะครับ 400,000 บวกลบขึ้นอยู่กับสภาพนะครับ นะฮะนี่นะครับ เหรียญนี้ค่อนข้างสภาพค่อนข้างสวยนะครับ ค่อนข้างสวย เจ้าของเก็บไว้ดีนะครับ อยู่กับเจ้าของมาประมาณ 30 ปีได้แล้วครับ ท่านใดมีแบบนี้นะยินดีรับเช่านะครับ 400,000 บวกลบนะครับ แม้ว่าเศรษฐกิจไม่ดีก็ตามทางเราก็ยังดีรับเช่าอยู่เสมอนะครับ มาเหรียญที่2นะครับ นี่นะครับ เป็นเหรียญเสมาแปดรอบเหมือนกัน แต่องค์นี้เป็นเนื้อทองแดงนะครับ ตอก2โค้ด เป็นโค้ดอู่กับโค้ดศาลา และเหรียญนี้พิเศษด้วยเป็นบล็อกนวาด้วยนะครับ เป็นผิวไฟเดิมๆครับนะ แบบนี้ก็แสนกว่าขึ้นไปนะครับ ขึ้นอยู่กับสภาพและความสวยงามของพระนะครับ นี่นะฮะ สวยครับสวยเดิมครับ มาเหรียญที่3นะครับ นี่ครับ เป็นเหรียญเจริญพรล่างนะครับ อย่างนี้ผมว่ารับเช่านะครับ อยู่ที่ 150,000 บวกลบขึ้นไปนะครับ ขึ้นอยู่กับสภาพและความสวยงามนะครับ ถ้าอยากเห็นชัดๆเดี๋ยวออกดูจากในซองให้ดูนะครับ ข้อสำคัญในเหรียญเจริญพรเลยนะครับ ถ้าจะได้ราคาคือเหรียญจะต้อง ตัวหนังสือไม่ล้มนะครับ นี่ตัวหนังสือจะไม่มีล้มนะครับ หน้าหลัง อย่างนี้นะครับ สวยงามครับ เป็นผิวเดิมๆนะครับ นะฮะ เหรียญนี้เป็นออกผิวลมน้ำตาลนะครับ นะฮะ เหรียญรุ่นนี้จะมี2ผิวนะลมน้ำตาลกับ ลมดำนะครับ นี่นะครับ สวยเดิมนะฮะอย่างนี้ก็ 150,000ขึ้นไปนะครับ ขึ้นอยู่กับความสวยนะครับนะฮะ ถ้าหนังสือไม่ล้มก็ ต้องดูเหรียญจริงดูสภาพผิวดูโดยรวมอีกทีหนึ่งนะครับ มาองค์สุดท้ายของเคสนี้นะครับ ก็คืออันนี้เป็นเนื้อผงนะครับให้ดู อันนี้เป็นผงพายนะครับ เป็นผงพาย อันนี้เขาเรียกว่าเศียรเล็กหลวงปู่ทิมนะครับ เศียรเล็กหลวงปู่ทิมครับทาบอลทองนะครับ เป็นเนื้อผงพาย ข้างหลังจะเป็นยันห้าหลวงปู่ มีแบบนี้ก็ยินดีรับเช่านะครับ 100,000 บวกลบขึ้นอยู่กับสภาพและความสวยงามนะครับ นี่นะครับ นี้เดิมๆเนี่ยพระชุดนี้ก็ได้มาจาก พี่บ่าวท่านหนึ่งในทางใต้นะครับ แบ่งมาให้นะครับ ก็ต้องขอบคุณพี่บ่าวมากเลยนะครับ ที่ ช่วยติดต่อนะครับกับเจ้าของพระแล้วก็ นะฮะก็ได้พาผมไปซื้อมาก็ทำให้ผมได้พระชุดนี้มานะครับตอนนี้ก็ จบไปเกือบเกือบล้านนะครับ ในพระชุดนี้ก็ขอบคุณทั้งต้นทางและปลายทางครับ แล้วก็พาผมไปนำซื้อมาต้องขอบคุณมากครับ ท่านใดมีพระแบบนี้นะครับ สนใจจะปล่อยนะครับ ติดต่อผมได้เลยนะครับ VJ วายุ11 ID Line ของผม เบอร์ติดต่อ 0825989164 นะครับ ชื่อนี้ยินดีรับใช้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ